สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ISUZU เซลล์ตรีครับผมวันนี้อยู่กับ Isuzu D-Max Cab 4 Grade S ครับ ก็คือ S เริ่มต้นนั่นแหละฮะ คันนี้สเต็ปสายทำงานสายใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าคนทำงานโรงงานทำงานประจำต่างๆ เอาไปใช้แทนรถเก๋งได้นะครับ แต่ว่าลูกค้าคันนี้เนี่ยเป็นพ่อค้านะครับอยู่ในตลาดก็ลูกค้าเอาไปใช้ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปขนของขายของนั่นเองนะครับ มาดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ เกรด SDA นะฮะเริ่มต้นเลยนะฮะไฟหน้าเขาจะเป็นโคมฮาโลเจนแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกอันนี้ติดตั้งเพิ่มนะครับ เดิมทีแล้วเนี่ยตัวรถเขามีโคมมีเบ้ามาให้อยู่แล้ว ติดตั้งเพิ่มเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ก็ได้ในเรื่องของประโยชน์การใช้งานนะครับ ตัวหน้าตาที่เขามีความดุดันอยู่แล้วในสไตล์ของ Isuzu D-Max นั่นเองนะครับ ก็หล่อเหลาเลยทีเดียวสีเงินโบฮีเมียนแบบนี้นะฮะมาใกล้ๆ อีกจุดหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนไปนั่นคือตัวล้อแม็กครับล้อแม็กเดิมเป็นล้อกระทะนะฮะล้อแม็กเดิมเป็นล้อกระทะต้องบอกอย่างนี้ เพราะด้วยที่เป็นตัวเริ่มต้นด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับคันนี้ลูกค้าเน้นในเรื่องของการใช้งานก็ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นล้อ แม็กของตัว LDA เข้าไปนะฮะนั่นคือล้อแท้จากศูนย์นั่นเอง ถอดของรุ่นพี่เอามาใส่ตัวนี้นะฮะให้ในเรื่องของความสวยงาม มาตรฐาน ความแข็งแรง ความคงทนนะฮะประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ถามมาด้านข้างครับ ตัวสีประตูตัวนี้นะฮะก็เพิ่มเติมเป็นตัวคิ้วกันศาสตร์นะฮะคิ้วกันศาสตร์ก็เป็นงานตรงรุ่นนะครับติดตั้งเข้าไปนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ถัดมาด้านหลังบ้างครับ ตัวพื้นกระบะนะฮะก็คือตัวกระบะ liner นั่นเอง ของเราเนาะก็จะมีอยู่ 2 เกรดนะฮะคือเกรดที่ซ่อนขอบก็คือจะไม่มีขอบด้านนอกแบบนี้ หรือตัวนี้นะครับแบบมีขอบนะฮะก็ด้วยโจทย์ของลูกค้านะฮะเอาไปใช้ในเรื่องของการขนของบรรทุกของนะฮะในตลาดขนของไปขายในตลาดนั่นเองเพราะฉะนั้น โอกาสในการกระแทกตรงนี้มีแน่นอนก็ลูกค้าก็เลือกเป็นแบบมีขอบไปนะฮะก็ได้เรื่องของประโยชน์การใช้งาน เอาไปขนของขายของทำธุรกิจนั่นเองนะครับด้านหลังนะฮะมือเปิดด้านหลังจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะฮะติดตั้งมาเรียบร้อยพร้อมด้วยกล้องถอยนะตอนนี้รถยนต์ Isuzu เนี่ยมีตัวกล้องถอยมาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแล้วนะฮะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับสำหรับคันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปก็เป็นตัวกันชนท้ายนะครับเวลาขึ้นของนะฮะเวลาขนของขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีกันชนท้ายมันก็จะช่วยได้อีกนะครับก็ง่ายสะดวกสบายในการขึ้นลงเข้าไปอีกนะครับตัวกันชนท้ายอ่ะถัดมาด้านนี้กันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะฮะคันนี้เนี่ยเป็นสเต็ปของการใช้งานทั่วไปนะฮะใช้แทนรถเก๋งใช้ ขนของขายของนะครับอย่างแรกเลยลูกค้าปรับเปลี่ยนก็คือตัวเบาะหนัง เบาะเดิมเป็นผ้าครับติดตั้งมาจากโรงงานตัวนี้ลูกค้าปรับเปลี่ยนใหม่เป็นเบาะหนังด้วยทรงของเขาที่เป็นเบาะสปอร์ตเบาะ bucket seat อยู่แล้วเนี่ยหุ้มหนังเข้าไปก็ได้เรื่องของความ การทำความสะอาดที่ง่ายไม่เก็บฝุ่นนะฮะเพราะลูกค้าเองก็ใช้ทำงานนั่นเองขึ้นมามีเหงื่อหรือว่าทำเศษอาหารหกใส่การเช็ดถูก็ง่ายขึ้น ตัวนี้เป็นเกรดของตัวเกียร์ออโต้ครับนี่ก็จะมีเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดมาให้นะฮะสะดวกสบายแน่นอนครับ ใช้ในชีวิตประจำวันใช้แทนรถเก๋งได้เลย หน้าจอขนาด 7 นิ้วติดตั้งมาจากโรงงานแล้ว อันนี้เวลาใส่เกียร์ถอยก็จะมีกล้องถอยทำให้เห็นมองเห็นด้านหลังมากขึ้นนะครับ ตัวพวงมาลัย multifunction ครับติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยนะฮะ นี่คือห้องโดยสารข้างหน้า เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันบ้างครับ ที่บอกว่าใช้แทนรถเก๋งได้นะฮะดูความกว้างขวางของเขาซะก่อนนี่นะฮะหลายๆคนที่ใช้รถเก๋งอยู่นะฮะอยากจะได้รถกระบะสักคันหนึ่งเอาไปใช้ในเรื่องของการขนของการขายของ Isuzu D-Max Cab 4 ตอบโจทย์แน่ๆครับ นี่นะฮะ กลับมาย้อนมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ รูปร่างหน้าตารวมๆของเขานะครับ ต้องบอกว่าหล่อมาจากโรงงานแล้วนะฮะถ้าไม่สังเกตจริงๆเนี่ยอาจจะต่างกันที่ตัวไฟบ้างครับ ด้วยเป็นเกรดเริ่มต้นนะฮะด้วยราคาเริ่มต้นนะฮะออกรถเนี่ยใช้เงินแค่หลักหมื่นเท่านั้นผ่อนสบายๆง่ายๆครับใครที่ทำงานประจำหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าใครที่มีอาชีพหลักนะฮะมีแหล่งที่มาของรายได้วันนี้ออกได้ง่ายๆเลยนะครับติดต่อเข้ามาพูดคุยกันครับกับ Isuzu เซลล์ตรีครับ 061-591-4616 ครับทุกช่องทางชื่อ Isuzu เซลล์ตรีครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ